โอ้ ผ้าขี้ริ้วพันตับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อกิน
พันมาเลย
กินบ่ทันตับเด้
ตรงมือนี้ต้องหยาดกับพี่ใหญ่ได้มือนี้ อืม
โอ้แซ่บ เจ้าแซ่บ
ฮะ อืม ผ้าขี้ริ้วพันตับ ใบเขา
ข้าวเหนียว เกี๊ยวเปียขมๆ
อืม ยังแสบแบบ แจ่วยังขม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับพี่ใหญ่ ครบรอบเนาะ
อ่าครบรอบพี่น้องหนึ่งอาทิตย์พี่น้องครบ
ครบครบรอบจุ สองอยู่
สอง
<laughs> สองสามอาทิตย์พุ่นละ
อ่า สองอาทิตย์พี่น้อง
สิจุนี่
อาทิจุ
พันเอาผ้าขี้ริ้วพันตับกับพันเนื้อแบบผสมให้ให้พี่ใหญ่แบบเพิ่นกินง่ายๆ
ผาขี้ริ้ว แล้ว สามสิบกีบพันกับตับไม่ต้องไปหยาด
บ่ต้องมายากนะครับ เออ
กับเนื้อพี่น้องเนื้อ
เป็นเนื้อสัน
สัน
นี่แจ่วขี้เพียพี่น้องได้
สดๆเลยพี่น้องเต้นดึกๆคือกันละนี่นะเต้นดึกๆเลย
แจ่วขี้เพียคนละถ้วย
แก้วเพียขมๆพี่น้อง
เอาดอกจอกไม่พี่ใหญ่ยำน้ำมือนี่กับผ้าขี้ริ้วนี่ครับ
อ่า อืมใช่โอ้ข้าวเหนียว
มากับข้าวเหนียวๆโอ้หลายพี่น้องมีใบปริญฟ้าพร้อม
ผักก็มีอะไรเนี่ย
มามามา โอ้
เอามาเนี่ยมาแก่ข้าวเลยจังหน่อย
<laughs> แก่แก่อยู่ป่ะ เป็นสันๆนี่ โอ้ ของดิบของสดมันก็ต้องมีแก่ข้าวด้วยพี่น้องเด้อมันยังแสบของคู่กันตัว
มีแก่ข้าวจังหน่อยพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับแก่ข้าวแล้วกินยังก็แสบ
อืม
บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เอาลุยก่อนเลยเจ้า
ลุยเลยแล้วหิว เป็นแต่แสบเว้ย
จงตับบ่ จงให้แน่เด้อ เพิ่นมักตับพี่น้องขออนุญาตครับ
พี่น้อง แก้ว เนี่ย ตัวแก้วพี่น้อง
เอ อ
แต่ผมแม่บ้านแน่ก็แนมเพิ่นตัวแก้วพี่น้อง
ข้าวเหนียวพี่น้อง หนึ่งไม้ไหม โอ้ลมไหม โอ้ ผ้าขี้ริ้วพันตับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อกิน
พันมาเลย
กินบ่ทันตับเด้
ตรงมือนี้ต้องหยาดกับพี่ใหญ่ได้มือนี้ อืม
โอ้แซ่บ เจ้าแซ่บ
ฮะ อืม ผ้าขี้ริ้วพันตับ ใบเขา
ข้าวเหนียว เกี๊ยวเปียขมๆ
อืม ยังแสบแบบ แจ่วยังขม
อืม ขมดีครับ
ครับ
อืมข้าวเหนียวคุย ข้าวเหนียวห่อนพี่น้อง อืม
จดเลย อืม เจ้าแสบกับเมืองปะ
แซ่บ บ่ผิดหวังเลยพี่น้องเอ้ยแจ่วกันจุนี่ อืม แซ่บคักเด้อ อืม
พันมานำเลย ง่ายๆ อืม
ตับมันบ่หลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม ถ้าได้มาหน่อยแห้งหวานเนาะ
อืม ยังแซ่บ
อืมเอาดอกจอกมาพี่ไอ้ มากปะ
อืมดอกดอก อืมสามสิบกี่มันยังอยู่
ทนหน่อยไปปะ โอ้ดอกจอกเป็นตาหอมครับพี่ไอ้
อืม สามสิบกี่พี่น้อง
โอ้ ลมทำนี่เขาก็แข็งนะ ปิดก่อนปิดปิดเปิดเปิด
ปิดไว้ปิดไว้
เอาดอกจอกกัน
เอาดอกจอกจอกแล้วค่อยเอา
ลองดอกจอกกัน
สามสิบกีบก่อน ของหน่อยจนใจผู้สิแบ่งพี่น้อง สามสิบกีบ ก็พอดีเลย
ทำได้เลยพี่น้องเนี่ย อ๋อ ผมมาบังให้ซอยตอนหน่อยอยู่แล้ว
อืม เนาะ
โอ้เนื้อ
จุมันต้องกินจังซี่พี่น้อง
เนื้ออย่างแดง เนื้ออย่างพลอย โอ้สองสามอาทิตย์เด้พี่ใหญ่บ่แม่นบ่แม่นอาทิตย์หนึ่งเด้ นี่ใบเขา ใส่ดอกจอกน้ำพี่น้อง เอา คุยกับเจียว อือ
ปิ้งไว้ เนาะ สามสิบกีบ
เอา
เนี่ย เนื้อสันนี่หอมเนาะ
อืม
โอ้
มันพลอยน้ำ
กินงัวต้องกินจุที่มันมันจะแซ่บ
อืม ดอกจอก อืม ใบเขาไปเลย โอ้ อืม อืม ตุ้มแกะ
โอ้ แซ่บกันเนาะ แซ่บเลย เนาะ
อืม
อืม ลมหวานๆนะมื้อนี้พี่น้อง ลมคือลมหนาว
มันขึ้นมาอย่างหนาว หนาวกลับมาขึ้นเลย
อืม
โอ้อิ่มแล้วป่ะ
บ่แล้ว
โอ้ ก็เรือกัน
กินอยู่แล้ว
อิ่มมาเช้าเด้อ
มันจะเบิด
กินหนึ่งดอก
ไว้
อิ่มกับเช้าจะกินเอง เรือละแม่นป่ะ
มันกินหลายๆ
<laughs>
ตอนนั้น เสน่ห์นะ เบิ่งดอกจอกพี่น้อง แซ่บเพื่อนเด้อแซ่บ อืมพี่น้องผัก
ดอกจอกนี่เอิ้นดอกจอกตาเขิงได้แม่นบ่ โอ้หอมแม่ โอ้เผ็ดอยู่เนาะยำลูกโดดลงไปไหม
กินซอยจุยามใดบ่ผิดหวังยามนั้นแซ่บ
ขึ้นอยู่กับแจ่วนำไหน แต่แจ่วแซ่บเนี่ย อะไรก็แซ่บ
เนี่ยเป็นเนี่ยสันเลยพี่น้อง
โลเครื่องในพี่ใหญ่
แล้วก็เนี่ยสัน
ทั้งตับ อืมทั้งตับ ตับเนื้อสันสามสิบกีบแล้วก็ดอกจอกตะเคิง โลเครื่อง
เนี่ยแจ่วก็แซ่บโอ้
ดอกตัวครับเนื้อ
ผักทั่วพี่น้อง มันจะนอนแล้ว เนี่ย พี่น้อง
เป็นไง
พี่น้องเลยเนี่ย
กินมาเลยบ่
เดี๋ยว อีกมั้ง
จงบ่นี่ หยอดเพิ่นเพิ่นบ่จงดอกน้อยๆนึง หืม ว่ะเจ้าสิเหียวะ
แซ่บป่ะ <coughs> เนาะ แจ่วไหมแซ่บ
ขมเลยก็รั่วเลย บ่มักดอกจอกบ่
บ่
อืม อืม
มันกระจอก
ดอกจอกกับคันเทนา อืมอืม ดอกจอกกระเทียมนา
บักพริกกับเผ็ดดีเนาะ
ใส่ครับเนี่ย เมื่อวันดอกจอก
เอาซะว่าเราต้องไปเบิดเติม
นี่ยำกัน
ตรงไว้ยังมันสิบูด
<laughs> โอ้ อย่าลงจำนะ เอา เอา
แซ่บ
ให้ ละคำ
โอ้ แซ่บเว้ย
ได้
แซ่บเนาะ
อิ่มมั้
อิ่มตัวมันเบิดแล้วเนาะ
อืม
มันเบิดก็จะอิ่มตัวมัน
โลกทางไหน โอ้ จะไปไหน เจ้านี่
แก้วก็แซ่บ
ความเผ็ดพอดีเนาะ แต่พอมันยำดูๆเข้าไปแล้วมันก็ซอยเผ็ดขึ้นอีก
ยำพริกนัวขึ้นไป มันก็เผ็ดอีกพี่น้อง
โอ้ก็ยังอิ่มหลายเทื่อเถอะ
มันเบิดเด้ก็จะอิ่มบัดนี้
<laughs> เรือเรือสองเทื่อมันเอาครับพี่น้อง มื้อนี้ จูนะ
เออมันนี่ซอยจุพี่น้อง
บ่แม่นอาทิตย์หนึ่งดอกสามอาทิตย์สี่เดือนหนึ่งอยู่ดอกที่เขาอาทิตย์ที่สี่ ก็เลยว่าครบรอบก็เลยจัดจุให้พี่ใหญ่ จะที่บ่ได้สั่งร้านเพิ่นได้ ไปเอาตับมาเลยหน่อย
ตับได้น้อยๆนึงพี่น้อง
แต่มาพันตับให้เพิ่นได้ได้สะใจเพิ่นอยู่ดอกเอาผ้าขี้ริ้วพันตับให้เพิ่นอยู่ ครับเอามื้อนี้ก็ซอยจุเนาะ
อ่ามื้อนี้ซอยจุพี่น้อง
ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้อง
พอได้เป็นเฮ็ดคลิป
เนาะได้เห็น
แต่เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป
มีกำลังใจให้คลิปต่อไป ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะ
อ่า
ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้
คลิปนี้ขอไว้ซ้ำนี่แหละครับ
พบกันคลิปหน้าครับ
พอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ